สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพี่เออยู่ที่บ้านนะคะที่อำเภอปัวนะคะมาหาคุณยาย ตอนนี้คุณยายเนี่ยกำลังทอผ้าอยู่นะคะ เป็นผ้าทอไทยลื้อ ทอเนี่ยน่าจะแคบนิดนึงแล้วก็ความยาวเนี่ยสองเมตร เขาจะใช้ผ้าที่ทอแบบนี้เนี่ยเอาเป็นผ้าปูที่นอนนะคะ หรือเป็นปูโต๊ะปูอะไรทำได้เลยก็คือเอาเหมือนสองผืนประกบแล้วเย็บนะคะแล้วทำเป็นผืนใหญ่ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เนี่ยคุณยายเนี่ยจะทอลายแบบไหนสวยขนาดไหนนะคะ ผ้าทอไทยลื้อเนี่ยที่เขาพูดกันนะคะล่ำลือกันนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอำเภอปัวกันเป็นแบบไหนไปดูกันค่ะ
คิดเอา ของแม่เดือนนี่ เอเขามีความสนใจมาดูการเรียนรู้ของการ
ต้องต้องถ่ายด้านนี้
ทำ
แบบได้เห็นคุณยาย
ทอหู
ได้เห็นคุณยายทำหน่อย
ยายสุ ทอหูอยู่บ้าน
เห็นขั้นตอน อันนี้เรียกว่ากระสวยก่อนเจ้า
สวย
กระสวย เนี่ย อันนี้หน้าแคบใช่ก่อน อันนี้เปิ้ลทำมาอย่างก็
ผ้าปูนอน
ผ้าปูที่นอนเจ้า
ปูที่นอน ถ้าเขาเขามีงานสีดำก็เอาไปปู
อ๋อเจ้า อันนี้บดใจบดใจอันนั้นก่อเอ่อ
ใจอะไร
เอ่อ ตุ้ง
ตุ้ง
ตุ้งได้ก่อบ่ได้
บ่ได้นี่บ่ได้
บ่ได้ต่อตุง
อ๋อ
ตัวตุ้ง
อันนี้เป็นผ้าปูที่นอน
มันมีต่างหาก ผ้าปูที่นอนคุ้ม
คุ้ม
พ่อสวัสดีเจ้า
คุ้มที่นอน
เดี๋ยวผมจะมาช่วย
ก็ต้องเย็บลายเนาะ
ฮะเจ้า
รู้มวย
เจ้า
ของมวย
มัน
เดี๋ยวเขาจะมาไว้
นี่คีบ มันได้สองคีบเอาต่อกัน
มีของมาไว้
อ๋อ
ที่นี่ ต่อ
ไปแอวกันหลายตี
เจ้า
อย่างนี้นะ
ก็คือหนึ่งท่อนแล้วเอาอีกหนึ่งท่อนมาเย็บ
ไปบ้านลำดวนไปหลายตีไปร้านลำดวน
เย็บลายให้ชนกัน
ลาย
ไปกิน
ใช่ก่อน
ซุนซุนกัน
ก๋วยเตี๋ยวไปสปะสเปะ
อ๋อ โอเค
กว้างหน่อยเนาะ
สบายดีนะหายดีแล้วนะคะ
เจ้า
มาแล้ว
กี่เมตรเจ้าแม่
ไม่แข็งแรงแต่
กี่เมตรเจ้า
สองเมตร
สองเมตร
เจ้า
ความยาวเนาะ
แข็งแรงแต่
ให้แล้วนอนเนี่ย
แม่เจ้า อันนี้เรียกว่าผ้าทออย่างก็
เจ้า น่ะมันอยู่จะลงนะ
ผ้ามันเป็นผ้าผ้าหลบ ผ้าปูที่นอนมันเป็นเรียกว่าผ้าหลบ
ผ้าหลบ
ผ้าหลบ
อ๋อ เรียกว่าผ้าหลบนะเจ้า
อืม
อันนี้คือต่อ ต่อ ต่อได้ใช่ก่อ
ต่อได้
เจ้า
ได้มันไม่เหมือนกันก็มันไม่งามไม่
อ๋อ สีใช่ก่อตอนย้อมสีน่ะ
สี อ่าสี
ย้อมสีถ้าสีมันบ่เหมือนกัน
อันนี้ อันนี้มัน เข้มไป
อ๋อ
อืม อ่ะ
นี่นะเจ้าคือสีมันคนละสีแน่
อ่ะ
อันนี้ออกสีแดงสด อันนี้ออกสีแดงส้มแน่บ่เหมือนกันตอนย้อมน่ะเจ้าแต่ว่าพอขึ้นลายแน่เนี่ย
อืม
พอเทียบสีน่ะเจ้า ก็เลยต้องเอาสีนี่นะเจ้า
อืม เจ้า
มันต่อลายมันเหมือนกันเนาะเจ้า แต่ถ้าเกิดขึ้นเป็นสีอื่นเราค่อยเปลี่ยนเป็นสีนี้ได้นะเจ้า
เจ้า ใน
อ๋อโอเค อันนี้ขึ้นลายนะเจ้า
<laughs>
เดี๋ยวเราดูวิธีการเนาะ แม่เจ้าแม่ชื่ออย่างก็
เนี่ย
แม่แม่
เดี๋ยว
ถามพี่เดินกับแม่
อ่า นี่
มันนี่มันตอนนี้เรียนเดี๋ยวนี้
นั่งทอผ้างามขนาดนะ
อันนี้พอก็จะใจ
อยู่ข้างล่าง
แม่
ตอนนี้เรียน
นี่นะ
แม่สุข
แม่สุข
ยาย ต้องใส่อะ
จ้ะ
แม่สุขนะเจ้าแม่แม่สุขปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเจ้า
แม่สุข
กินข้าวแม่
เจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเท่าไหร่
ตามปกติ
เจ็ดสิบห้าก้า
เจ็ดสิบห้า โอ้
แปดแปดสิบเจ็ด
ปอดจะได้ละ
พศ
อ๋อ
แปดสิบเจ็ด
อ๋อแปอ๋อแปดสิบเจ็ด
เจ็ด สิบแปด เจ็ดสิบแปดที่เราล่ะ
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดตอนนี้ก็
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบปลายเจ็ดสิบห้า
เด็ก
โอ้แข็งแรงเนาะ
แก่ก็ <laughs>
แข็งแรงขนาดแน่
เสียง
โอเค เดี๋ยวเราจะดูวิธีการก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวเราจะดูสำเร็จนะ
ย้ำก่อนกะ
อ่ะย้ำก่อนกะ อ่ะเดี๋ยวดูนะเจ้า
<laughs> ย้ำจะไปเอา
อันนี้คือขึ้นลายนะเจ้าขึ้นลาย
นี่ขึ้นลาย
แม่เจ้า
เจ้า
ตรงนี้เนี่ยมันขึ้นลายตั้งแต่แรกก่อนเจ้า
เจ้า
อ๋อ อันนี้คือทำลายตั้งแต่แรก แล้วก็อันนี้ด้วยใช่ก่อนเจ้า อันนี้คือการทำลายก่อน
ไหน
นี่มันเขียนเหมือนที่
เราทำทำลายตรงนี้
มันเยี่ยทางใจนั่น
เจ้า
เราก็ตำ
มันยักษ์นี่
รองไว้ตรงนั้น
อ๋อ
ปิ๊กมาเลย
มาเรื่อย
ตัดเดิน
กับ
ๆ กลับเรื่อย
แม่อูเมืองอะไรแม่สอง
กลับมา
ๆ กลับเรื่อยๆ
กลับเลยเลย
แม่ก็ว่า
ที่ที่บนตามตั้งใจนั่นบนจักที่นี่นี่
ตีมันหน้า
จัก
อืม
อ๋
มันมี
นั่นนี่บนนี่บนเก็บ
อเปิ้ลจักนะ
นี่นี่บนเก็บ
มีโรงเรียนสอน แม่ก็ว่าเอาเอาซอนมาทางนี้
อืมอันนี้นี่บนเก็บดอก
อ๋อ เก็บหลายดอก
ตั้งใจบนเย็บจักที่น่ะกระตุกกัน
เจ้า
เออนั่นไปจักที่
กระตุก
เพิ่มใหญ่ที่
เอ๊ะอยู่ที่ไหนอยู่ในเมือง
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
อ๋อนี่อยู่ที่
แม่ไหม
บอบอตอนนี้ ตอนนี้ปลดเกษียณแล้วแน่อยู่เมืองน่าน
เออ
เออ
จะมาเรียนกับ
ยาย
ยายแหน่มาเรียนทอผ้า จะซื้อกี่ทอผ้าไปไว้ที่บ้านแหน่
ได้ย่องเดินนี่ดาวนั่นนี่มาเนี่ย
ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราดูขึ้นร้ายหน่อยเจ้านี่ งามขนาด
ยาย
หมดเยอะ
เอออย่างนี้เปิดปากเอา พยายามที่ปิด มันนี่ปิดเมื่อร้อยซินบวงเบอร์ซินบวแบนโฮแล้วก็ที่โลดไปตามหาไปวัด บ่ร้อยก็คือมีนั่นร้อยซินบวแบนไม่ปากกลางนี่ อืมอันนี้มากินน้ำเหนียวข้าวซอยนี่
อ๋อ
จริง
เอาสีขาวมาขัดใช่ก่อ
ๆบ่มันไป
ให้มันขาน
เจ้า
ทางไทยอันตาวัดตา
กันแหน่
เจ้า
พาวัดหลือนั่นเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวมันมาพอแม่ตำหงอย่างก็จะไปพออันงูน่ะไปตำหงที่ตาพานี่ กินข้าวจะมาละกินก๋วยเตี๋ยวหอนแกงหอนไก่กับส้มตำสุ่มมากิน
ไปบ้านหนองบัวกะเดิน เดิน พอที่บ้านหนองบัวกะทอ
อะไรกินอ่ะตอง
อ๋อแล้วทำ
ขา
นี่
เส้น
กินข้าวอยู่ที่หันหันหันสักซุ่มไปเลย
เขาทอสิ
เจ็ดแปดห้า
ผ้าทอสิ้นผ้าถุง
ได้
นั่นไง
มันหนองบัว
เจ้า
เขาทอผ้าถุง
เอเข้าไปนะข้างใน
ค่ะขณะที่คุณยายทอนะคะ เพจะให้ดูนะคะว่าเมื่อทำสำเร็จเรียบร้อย ลายเนี่ยจะออกมาเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เนื่องจากว่าความยาวเขาเรียกว่าหน้าแคบแบบนี้นะ หน้าแคบ แต่ความยาวเนี่ยจะยาวทั้งหมดเนี่ยสองเมตรเลยนะคะ แล้วเวลาคุณยายทำเนี่ยก็จะเอาสองผืนทำแบบนี้เนี่ยสองผืน แล้วก็จะมาเย็บต่อกันนะคะ เป็นผ้าปูที่นอนนะคะ เดี๋ยวพี่เอเอา ให้เท่ากัน ลายมันจะต้องเท่ากันแบบนี้ นะคะ พอลายมันเท่ากันเนี่ยจะเป็นเห็นไหม จะเป็นผ้าปูที่นอนแบบนี้ได้เลย ซึ่งสวยงามมากนะคะ แต่ว่ามีอีกผืนหนึ่งลายเนี่ยจะใหญ่กว่านะคะ ซึ่งเป็นผืนนี้เย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะ ยายเจ้า อันนี้เรียกว่าอย่างก็ลาย
เจ้า ลายกาบ <coughs> ลายกาบนี่ลายกาบ
ลายกาบอ่ะฮะ อันนี้ลายกาบสวยงามขนาด
นี่ลาย จันดอกจัน
อ๋อ อันนี้ลายดอกจันนะเจ้า
มีขอตัว
อ๋อ อันนี้ลายดอกจัน อันนี้ลายกาบ แต่คนละสีนะเจ้า
เจ้า เจ้า
คราวนี้อันนี้ลายอะหยังก็
อันนี้กาบบิด
อ๋อกาบแต่กาบบิด
กาบบิด
อ๋อ แล้วสีดำอะเจ้าก็กาบบิดเหมือนกัน
สีดำนี่ขอ ดอกขอ
อ๋อลายขอ
ขอกาบขอศูนย์กาบ
อ๋อขอศูนย์กาบนะเจ้าอันนี้เวลาเขาเรียกเนี่ยมันเป็นเรียกของ
เจ้า
เป็นเรียกของลายของคนไทไทลื้อใช่กอ
เจ้า
อ๋อของคนไทลื้อนะเจ้าเห็นไหมว่าสองผืนนี้เนี่ยความงามบ่เหมือนกันหนาความปานีตเนี่ย
<coughs> เจ้า มันมัน นี่คุณยางหนึ่ง
ขึ้นลายบ่เหมือนกัน
นี่ยางหนึ่งนี่ยาง
อ่านี่อย่างหนึ่งนี่อย่างหนึ่งแล้วก็มีลายที่สามนะเจ้าคืออันนี้แหน อ่าลายที่สามนะเจ้า คือผืนนี้ผืนนี้คือพันแปดนะเจ้าเย็บเรียบร้อยนะ อันนี้จะได้ก็อันนี้ลายไอ้หยังก็
อันนี้มันดอก ดอกขอ
อันนี้ดอกขอลายดอกขอนะเจ้า
นี่มันดอก จัน จะ
ดอกจัน
จันศูนย์กาบ
จันศูนย์กาเหมือนเป็นลายต่อลายใช่ก็
ลายต่อลาย
เหมือนเป็นการผสมกันแหน
ลายต่อลาย
เจ้าอันนี้ก็เลยทำยากเนาะ
ยากหน่อย
อันสามผืนนี้ผืนไหนทำยากสุด
ถ้าฝึกก็มันก็ยากน้อยถ้าเก็บไปก็มันก็ง่ายน้อย
เจ้า เจ้า
<laughs>
สามผืนนี้ผืนไหนยาก ยากอันดับหนึ่งแน่
ไม่ไม่ยากก็ตรงกันเลย
อ๋อบ่ยากเลย
ตรง มัน อ่า
คุณยายบอกบ่ยากเลยเอ๊ะนี่ทำบ่ได้แหน่ คุณยายก่ออันนี้ลายอย่างก็
อันนี้มัน ลายมันต้องกาบเนาะกาบสุดคอ
เจ้า
อันนี้อันนี้มันเป็นคอแล้วก็มันเป็นกาบอยู่ในนี้
เจ้า อ๋ออยู่ในนี่ทุกคนค่ะที่คุณยายพูดนะเจ้าบ่ใจภาษาคนเมืองน่านเนาะแต่เป็นเขาเรียกภาษาอย่างก็ภาษา
อันนี้ ลูก
คนไทยลื้อนะเจ้า
<laughs>
คนไทยลื้อนะเจ้าของจังหวัดน่านแน่
อันนี้มันดอกจันอยู่กลาง
เจ้าอ๋อนี่ดอกจันอยู่กลาง
ตั้งนอกมัน อืมมันกาบฮอนวยอยู่แจ้ง
เจ้า
มันเป็นหน่วยเป็นหน่วยมาหันกาบฮอนวยอยู่นี่นี่มัน
เจ้า
ดอกจันอยู่นี่
เจ้าดอกจันอยู่นี่
อืม
โอเค
ดอกจันอยู่นี่
เจ้าดอกจันอยู่นี่อ่ะ
<laughs>
คุณยายเจ้าหนูถามหน่อย ผืนหนึ่งเนี่ยผืนหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยเราท้อความยาวสองสองเมตรใช่กอ สองเมตรเนี่ยลาต้องท้อแบบเนี่ยสองเมตรสองผืน
จ้ะ
หนึ่งผืนเนี่ยหนึ่งผืนเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่เจ้า
ท่าน โอ้ หลายวันอยู่
ประมาณเนี่ย
ประมาณ
เดือนหนึ่งได้ก็
เดือนหนึ่งมัน
สองเดือน
เดือนหนึ่งมันจะได้สองผืน
อ๋อเดือนหนึ่งได้สองผืนน่ะเจ้า
นั่นน่ะ
โอ้
เดือนหนึ่งได้สองคืน
สุดยอดสุดยอดคุณยายเจ้าถ้าเกิดมีคนจะสั่ง จะสั่งเนี่ย
สั่งอะไรนะ
สั่งทางไหนเจ้า จะซื้อแน่จะซื้อแน่ซื้อผ่านเอก่อ
ฮะ
ให้ซื้อผ่านเอก่อหรือว่าซื้อผ่านคุณยายเลยจะได้บอกเบอร์โทรศัพท์แน่
ฮะ ซื้อพันเอ
โอเค ซื้อผ่านเอนะ
จ้ะ
ทุกคนค่ะทุกคนค่ะถ้าใครนะคะ สนใจผ้าปูที่นอนคุณยายหนูถามอีกนิดนึง ถ้าไม่เอาไปทำเป็นผ้าปูที่นอนแหนเอาไปทำเป็นอะไรอย่างได้ก็บล็อกหมอนได้ก็
ผ้าปูโต๊ะ
ผ้าปูโต๊ะ
ปู ผ้าปูโต๊ะ
ผ้าปูที่นอน
ผ้าปูที่นอน
ผ้าเหมือนกับผ้าคลุมที่นอนเนี่ยทุกคนผ้าคลุมปูที่นอนนะคะ ให้สวยงาม เพราะโดยปกติโรงแรมที่จังหวัดน่านเนี่ยก็ชอบซื้อแบบเนี้ยไปปูที่นอนนะคะ แล้วก็ทำเป็นที่รองจานเนาะที่รองจานผ้าปูที่นอนปลอกหมอนนะคะทำหลายอย่างเลย
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ถ้าใครสนใจนะเจ้าสามารถสั่งซื้อได้ใต้ inbox YouTube อันนี้เลยนะเจ้า คุณยายเนี่ยหนึ่งเดือนผลิตได้สองผืน
สอง จ้ะ
สองผืนที่ว่าคือเย็บเสร็จแล้วนะ ถูกก็
เจ้า
จ้ะ
เจ้า
อ่าสองผืนที่เย็บเสร็จแล้วแบบนี้นะงามๆแบบนี้นะผืนใหญ่แบบนี้นะอันนี้คือเรียกว่าหนึ่งผืนได้ก็
หนึ่งผืน
หนึ่งผืน
อันนี้คือหนึ่งผืนเล็กๆเนี่ยเขาจะทอแบบนี้นะเจ้าความยาวสองเมตรนะเจ้า แต่ถ้าทอแบบนี้นะเจ้าทุกคนงานฝีมือเนอะงานฝีมือเนอะคนเมืองน่านเนี่ยแล้วใครจะเอาซื้อไปขายทำกำไรขายบน อีเบ นะ ส่งไปต่างประเทศนี้ได้เลยเนี่ยสองเดือนนึงได้สองผืนแบบนี้นี่คุณยายพูดเนี่ยเดือนนึงสองผืน งามขนาดเนอะใครอยากซื้อจะไดก็ทุกคนขาสั่ง inbox ข้างล่างนี้ได้เลยนะเจ้าคุณยายขาเอขอบคุณคุณยายบ้างนะเจ้า
จ้ะ
ทุกคน bye bye เจ้า
บ๊ายบายแม่
ขอบคุณเจ้า ทุกคนค่ะนี่พิเศษมากๆก่อนปิดคลิปนะคะ นั่นก็คือคุณยายโอออกมาแล้ว เป็นผ้าพันคอ สวยงามแบบนี้เลยนี่ผืนไซส์ขนาดนี้นะคะ นี่พี่เอลมาพันคอจะมีด้วยกันสองลายนะเจ้าคุณยายเจ้า อันนี้ลายอะไรอย่างก็ผืนนี้นะ
ดอก <coughs> กาบ
ดอกกาบ
กาบหอนุย
กาบฮอนอยอ่ะอันนี้เจ้าอันนี้ที่เอที่เอพันอยู่เนี่ยเจ้า
มีจัน อันนี้มันเป็นดอก
พัด
สีเดียวกันน่ะน่ะ
สีเดียวกันแต่คนละลายเนี่ย
อ่า กาบ อันนี้ก็กาบหอนุยเหมือนกันน่ะน่ะ
อ๋อเหรอเจ้ากาบฮอนอยเหมือนกันนะเจ้า
อันนี้มันดอกขอ
ดอกขออันนี้ก็คือเก๋มากทุกคนค่ะเป็นผ้าพันคอฉะนั้นทุกคนบอกก่อนนะไม่ใช่แค่ผืนใหญ่เอาเป็นผ้าปูที่นอนปอกปอกหมอนผ้าม่านนะคะทำได้หมดเลยแต่ถ้าผืนเล็กไซส์เล็กแบบนี้นะคะหน้าแคบลงเนี่ยเจ้าครึ่งนึงเนี่ยครึ่งหนึ่งของผืนใหญ่แบบนี้นะคะครึ่งหนึ่งของผืนใหญ่เราสามารถมาทำเป็นผ้าพันคอแล้วคนไทยลื้อเอามาโพกศีรษะใช่ก่อแม่เอา
ขอ ค่ะ
นั่นน่ะ
มาโพก
ว่า
ค่ะ
ศีรษะ
พัน
บุก
ใส่
หัว
ศีรษะอ้าว
ผ้าถุงนะเจ้า
อ้าวเอา
ใส่ผ้าถุงงามขนาด ฉะนั้นใครสนใจนะคะ ติดต่อผ่านพี่เอได้เลยนะคะ พี่เอเนี่ยจะรับเหมาทั้งหมดของคุณยายหมดเลย นี่เตรียมให้คุณยายติดต่อกี่ทอผ้าเนี่ย เดี๋ยวพี่เอจะมาเรียน ทำมาเรียนทอผ้าเลย อนาคตคลิปดูคลิปต่อไปได้เลยนะคะทุกคน โอเค ขอบคุณคุณยายค่ะ สวัสดีค่ะ